มาระบายสีครีมพัฟด้วยบัตรฟรีโปรครีเอทกันค่ะ คลิปวาดเส้นอยู่ในหน้าช่องนะคะ คลิปนี้เราจะใช้บัตรเบรนทีค่ะ อยู่ในโหมด charcoal นะ สร้าง layer ใหม่ไว้ใต้ layer เส้นนะคะ แล้วเลือกสีส้มอ่อนๆนะ ไปทางสีเนื้อๆนิดนึงค่ะ ระบายลงไปให้เลยขอบไปเลยค่ะ แบบนี้เลย ทูๆๆๆให้มันทึบๆเลยนะคะ แล้วใช้สีขาวค่ะระบายตรงหน้า เนื่องจากบรัชนี้เขามีความเป็นรูพุนนะ ให้เราระบายทับซ้อนกันหลายๆรอบค่ะ เขาถึงจะเป็นสีทึบๆนะคะ ตรงหูที่เป็นเมล็ดอัลมอนด์ให้ระบายสีเนื้ออ่อนๆค่ะ ใช้สีน้ำตาลอ่อนระบายตรงขอบด้านล่างนะคะ แล้วก็ระบายไปตามเส้นรอยแตกทั้งหมด เราจะขีดรอบเดียวไม่ระบายทับนะคะ เพื่อให้เส้นเขาดูมีความเป็น texture พื้นผิวรอยแตกๆแบบนี้นะ แล้วใช้สีน้ำตาลที่เข้มขึ้นอีกนิดนึงค่ะ เป็นน้ำตาลอมส้มนะ ระบายลงไปตรงรอยแยกที่เดิมเลยค่ะ เพื่อให้เขาเข้มขึ้น แต่เราจะระบายให้ชิดขอบมากขึ้นอีกค่ะ ยิ่งเข้มยิ่งดูลึกนะคะ ร่องเขาก็จะดูมีความลึกขึ้นอีก ค่อยๆถูไปตามเส้นเลยจ้า ให้เรานึกก่อนนะว่าแสงมาทางไหนค่ะ แล้วเราก็ขีดลงไปตรงฝั่งตรงข้ามนะคะ ที่เป็นเงาทั้งหมดด้วย อันนี้แสงมาจากด้านบนค่ะ เงาด้านล่างก็จะเป็นเข้มหมดนะ และใช้สีขาวค่ะ ระบายฝั่งตรงข้ามกับเงา หรือจุดที่นูนที่สุดค่ะ เขาก็จะมีความสว่างที่สุดนะ ขีดรอบเดียวค่ะ ไม่ต้องขีดทับเยอะๆมาก ตรงไหนอยากให้ทึบมากๆก็ขีดทับลงไปหลายๆรอบค่ะ แล้วก็จะมีความทึบแน่น ถ้าขีดรอบเดียวเขาก็จะมีความโปร่งๆค่ะ มีลักษณะเป็นผิวเปลือกไม้นะคะ ตัวครีมพับเนี่ยของจริงเขาก็จะมีความขรุขระนะ texture เขาพรุนๆโปร่งๆนิดนึงค่ะ เพราะฉะนั้นเราก็จะใช้บัตรนี้เป็นตัวช่วยในการสร้าง texture ให้เป็นพรุนๆเหมือนของจริงขึ้นมาเลย ตรงหูอัลมอนด์มีนใส่เงาที่อยู่ชิดกับตัวครีมนะคะ เมื่อเราได้ครบทุกส่วนแล้วมีนก็จะใช้ยางลบลบลงไปตรงส่วนที่เลยเส้นออกมานะคะ ส่วนวิธีการระบายสีไม่ให้ออกนอกเส้นมีนก็มีวิธีสอนอยู่ในคอร์สสอนวาดขนมด้วยนะ ง่ายใช่ไหมล่ะ แต่ยังมีทริคเพิ่มค่ะ ถ้าเราอยากให้สีเส้นมีความอ่อนลงไม่แข็งกระด้างค่ะ แล้วก็เลือกที่ layer สีเส้นนะคะ เลือกที่ไม้คทา เลือกที่ Hue ค่ะ แล้วก็ปรับความเข้มจางหรือความสว่างของเส้นนะคะ ให้เขาดูมีความนวลนุ่มมากขึ้น มีนก็จะเติมแสงเพิ่มด้วยค่ะ มีนเป็นคนชอบลงแสงแบบ over แสงแบบระยิบระยับ เพราะฉะนั้นแสงมีนมันก็จะดู เยอะกว่าของจริงค่ะ เพื่อให้มีความแวววาวค่ะ งานทุกชิ้นของมีนก็จะเน้นความแวววาวนะ ระบายสีไม่มีถูกมีผิดนะคะ เราชอบอยากเติมตรงไหนเราก็เติมได้เลย เท่านี้เราก็จะได้ครีมพับเจ้าแมวเหมียวน้อยน่ารักแบบนี้เลยนะคะ แต่พอเท่านี้ก็ได้แต่ ยังจะเพิ่มอีก ถ้าตรงไหนมันดูมีความมืดเกินไปค่ะ เราก็ระบายสีเพิ่มได้นะ นี่ เพราะว่าตรงนี้เขาอ่อน เราก็ระบายอ่อนตามเขาค่ะ ตรงนี้เข้ม เราก็ระบายเข้มตาม มันเข้มไม่พอก็เพิ่มสีที่เข้มขึ้นค่ะ ระบายลงไปอีก การระบายภาพจากเลฟภาพจริงเนี่ย เราก็จะช่วยฝึกการดูน้ำหนักของแสงเงาได้นะคะ ว่าตรงนี้ยังเข้มได้อีก ตรงนี้มีความอ่อนกว่านี้อีก แล้วก็ปรับค่อยๆฝึกไปค่ะ แรกๆอาจจะยังไม่ค่อยสังเกตนะ เดี๋ยวเราพอเราระบายบ่อยๆ เราก็จะเริ่มสังเกตมากขึ้นว่าตรงนี้ต้องมืดกว่านี้ หรือตรงนี้ต้องสว่างกว่านี้อีกค่ะ ซูมออกมาดูภาพรวมบ่อยๆด้วยค่ะ ตรงไหนที่ยังไม่ได้ดั่งใจแล้วก็ ซูมเข้าไปแล้วก็ระบายเพิ่ม เห็น texture ของบัตรไหมคะ มีความอาร์ตมากๆเลย พอได้แล้วมั้ง เท่านี้เราก็จะได้ครีมพับเจ้าแมวเหมียวน้อยแก้มแดงแล้วละจ้า นี่ สำหรับคลิปนุ่มละมุนระบายสีออกมาสวยแบบนี้นะคะ พิเศษเฉพาะนักเรียนในคอร์สสอนวาดขนมเท่านั้นนะ ดูรายละเอียดได้หน้าเพจเลยจ้ะ ใครอยากวาดรูปขนมระบายสีละมุนใจมาเรียนด้วยกันได้ในคอร์สสอนวาดขนมนะคะ สอนใช้เครื่องมือแอป Procreate 14 บท มีคลิปฝึกลากเส้นปรับรูปทรงฝึกคุมน้ำหนักมือลงแสงเงาให้ละมุนสำหรับมือใหม่ด้วย สอนขึ้นโครงสร้างหลากรูปทรงระบายสีหลากรสนำไปต่อยอดวาดขนมได้หลากหลายแบบและหลายรส มีสอนวาดซอสวาดวิปครีมหลากรูปแบบ สอนวาดภาชนะยอดนิยมอีก 5 พื้นผิวค่ะ เอาไว้ใส่ขนมด้วย แถมฟรี brush และ palette สีหลากรสให้ระบายด้วยนะคะ บทหลักและโบนัสรวม 30 เมนู และ 1 บทพิเศษสอนทำภาพขยับแบบง่ายๆ น่ารักด้วยนะ เรียนในกลุ่มปิดนะคะ บทเรียนเป็นวิดีโอเลือกเวลาเรียนเองได้กลับมาดูซ้ำได้ตลอดไม่มีหมดอายุนะคะ ใครอยากจะระบายสีเพลินๆก็เรียนได้ หรือใครอยากฝึกฝีมือเพื่อไปรับงานสร้างรายได้ก็ได้เช่นกันค่ะ บัตรที่แถมให้ในคอร์สนำไปรับวาดรูปต่อได้เลยนะคะ ไม่หวง ให้คุ้มขนาดนี้ไม่ต้องลังเลแล้วมาเรียนด้วยกันนะคะ